บอกเลยว่าห้ามไปกินมั่ว
เมียนพอได้เมื่อทำคือเป็นเมนูคือมันจนเลี้ยวนะมันได้เป็นอย่างไรถ้าเฮาผมเคยทำผมได้อย่างนั้นเนี่ยนะ
นี่จะเป็นอย่างนี้
นี่แหละ
เหมือนลูกกระสุนนะครับเหมือนจริง
โอ
โอ้
ย้
ยคือดอกบอนมันจะนิ่มเลยนะครับใหญ่เลยครับปึ๊บโอ้โหดีห่อใหญ่เลย
โอ้โท โอ้โท
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งนะครับโอ้โหวันนี้ฝนตกนะดูเปียกหมดเลยครับแถวนี้ภูเขามองไม่เห็นเลยฝนยังปล่อยๆอยู่นะครับแต่ตอนนี้เห็นไหมหมอกออกเลยหลังฝนตกหนักหมอกจะออกนะครับวันนี้พ่อนัดไปหาของเด็ดไม่รู้จะไปหรือเปล่าฝนตกเนี่ยป้า ไปไหมเนี่ย
ไปละ
ฝนยังตกอยู่นะแต่เริ่มหยุดละ
เริ่มละอยู่ละ
โอ้เตรียมตัวละพาไปไหนพ่อพาไปหาอะไรอะ
ไปหาของอร่อย
ของอร่อยอีกแล้วมันเป็นยังไงลองบอกหน่อยได้ไหมกลิ่นสีรสชาติหรือมันเป็นต้นไม้หรืออะไรอะ
อร่อย มันเป็นดอก
เป็นดอก
ช่วงหน้าหนาวในมันกินไว้ช่วงในมันกินดอก
โอ้โหหน้าหนาวกินใบช่วงนี้กินดอก
หน้าเกี่ยวข้าวมันกินไว้
โอ้ก็อีกหน่อยก็กินใบแล้วนี่
นั่นแหละช่วงหน้าหนาวมันกินไว้
ช่วงนี้กินดอก
กินดอก
เดี๋ยวไปหาดอกมัน
ไปหาก่อน
กลิ่นมันเหม็นหรือหอม
ก็ชอบก็ว่าหอมขนาดเพราะเขาได้ชอบหอมขนาดละ
อ๋อมีทั้งหอมทั้งเหม็นแล้วแต่คนชอบเนาะ
นี่แต่คนชอบไป
พร้อมยัง
พร้อมละไป
โอ้ดูหมวกพ่อครับเท่มาก
อันนี้มันเป็นหมวก
หมวกก็ให้อ่ะปุ๊บอะไรเนี้ยมั้ง
อันนี้หมวกอันนี้หมวกกับ
หมวกกาบ กาบก็คือ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ใช่เราทำ
ไม่นี่แหละ ไม้ไผ่ไม่นะ
ทานี่กันน้ำด้วยนี่
โอ้ ถ้าเขาอันนี้เขาเอาใส่ไปนะมันเย็นนะถ้าแต่ทอดก็เย็นดีนะ
อ๋อมันไม่ค่อยร้อนกันฝนได้กันแดดได้เดินทางไปดูดอกกลิ่นหอม
อันเนี้ย เปียกเลย โอ้หม้อเลยใส่น้ำไปหน่อย
มาไปครับพร้อมเดินทาง
ไปเลย ของอร่อยชุดยอดเลย
ขอสุดยอด
มันมีนะไม่มีแต่คุณเอาไปชอบ
โอ้ต้องไปลุ้นอีกครับ
ก็มันเองก่อนนะ
ช่วงนี้กินดอกนะครับ
ถ้าจะที่อยู่นะผมว่านะ
กินทั้งดอกกินทั้งใบ มาเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ
เจอกันก็ ไปชอบกันก้า
โอ้น้ำไหลแรง น้ำป่าวะนี่ ปึ๊บช่วงนี้หน้านา มองไปทางไหนก็เป็นนาหมดครับช่วงนี้ นี่พริก ส่วนพริก
นี่คือหนู
โอ้อย่างนี้ตกปรากฏอ่ะ
บอกนะครับถ้ามันชุกหนาหอยนั่นมันกินอยู่นะเทียบ
อันนี้ข่าเหรอ
ดอกเอวดอกอันนี้เนี่ยปลา
เฮียวปลา
อันไหนมันกินอยู่นะทั้งชุกนะมันออกเปรี้ยวอันหวานๆหน่อย
เฮียวปลา
ชุกจ้ะ
เฮียวปลาที่เราเคยเอามาทำอาหารเอาหัวมันนะครับ
นั่นนะหัวมัน
ดึงหัวมันมาทำอาหาร เนี่ยมันคล้ายๆข่าแต่ไม่ใช่นะลูกจะใหญ่กว่า บ้านผมเรียกเฮียวปลานะครับ แถวบ้านคุณผู้ชมเรียกอะไรครับนี่ เอาหัวมาทำห่อหมกนี่ไงนี่ไง
ไม่เอาเลย
เอาไปไหม เฮ้ยมันมีอยู่นี่พ่อเอาไปหน่อยไปหน่อยเอาไปให้แม่แม่ชอบมาก
โอ้ โห นี่พักในพักป่า
แต่ไม่ใช่อันนี้มั้งที่มาอ่ะ
ได้
ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่แต่อันนี้มันบังเอิญมาเจอก็เอาไปเลยครับ
เด้อ
เฮียวปลานี่
อ๋อนี่เกียร์ใส่ผักเขียวก็ได้นะ
ใช่กลิ่นมันจะมีเอกลักษณ์หอมมากครับ
มีแนมหนอเลยโอ้โหเลย
ก็สัก 2-3 หน่อถ้าเอาไปแกงผักอ่ะหักเหรอ โอ
หักอะไรอยู่
้ นี่ครับนี่ครับมาเก็บกันก่อนพอแล้วมั้งพ่อ
อันนี้ทำไมนี่โอ้
โอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเดินตามห้วยตามสวนเนี่ยก็หาอาหารได้หมดเลยเนาะ
นี่ โอ้ ในหมดนะ
ตัดอีกหน่อยไหมพ่อพ่อใส่เลย
นี่นักเลย
ถ้าแกงผักประมาณนี้ก็ได้แล้วพ่อ
เราหาเนี่ยพอใครไม่เนี่ยนี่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 ให้แล้วโอ้โห
ฮะ อ๋อ
อันนี้ออกไป
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
อันนี้ออกไปก่อนดูกัน
เอาใส่ออกเลยเหรอเอานี่ออกเลยเหรอ
ยอดไหมนะ
นี่ที่จะมาหา
นี่
ก็คือนี้คุณผู้ชม
นี่
โอ้ยของหากินยาก
อันนี้นะนี่พอเลย
ของเด็ดเลยของเด็ดเลย
โอ้โห
นี่ เดี๋ยวให้พ่อเด็ดก่อนเดี๋ยวมาโชว์หน่อยเอาเด็ดเลยพ่อ
โอ้
ปึ๊บ
เดี๋ยวนี่นี่
เป็นดอกเป็นดอก
โอ้อันเนี้ย
นี่แหละครับที่ตามหาก็คือ ดอกบอน
อันนี้แหละช่วงแน่มันออก นี่
อะไรนะ
ใบก็กินดีก็กินอันนี้ก็กินเป็นสามเมนู
ลีก็คือยอดอ่อนข้างในเนาะ ใบนี่ใบบอนโอ้ยเยอะพ่อเยอะโอ้ยข้างในเยอะเลย
นี่ นี่
นี่ โอ้คุณผู้ชม้
โอ โห
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
นักขนาดเลย
อันนี้คือตื่นเต้นจริงนะครับคือแบบหนึ่งต้นนะมันออกแค่ดอกเดียวนะโอ้พอข้างหน้าเนี่ย
โอ้ ฮะ
เต็มเลยนี่นี่นี่
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวช่วยกันเก็บก่อนนะครับโอ้พ่อมานี่ก่อนมาดูนี่ก่อนมาดูนี่มาดูนี่
ไหน นักก็เนี่ย
อันนี้ยังไม่พอข้างหน้ามีอีกโอ้เรื่อยๆเลยคุณผู้ชมนู่น
โอ้ โอ
โอ้้
อร่อยที่นี่เลยนะชุดยอดเลยนี่
โอ้
นี่นี่นี่โอ้โห
สุดยอด นู่นข้างในโอ้ยไอ้เหลืองๆนี่หอมมากนะครับเดี๋ยวดิ
นี่อันนี้ก็อย่างนี้ผักกู
ไอ้ผักกูดผักกูดเอาไหมเอาไปด้วยนะ
เอาค่ะยอดแล้ว
เอามานี่ยอดอ่อนผักกูด
ถ้าห้ามยักมันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
นี่
นี่พ่อขอดูก่อนไอ้ที่เหลืองๆนี่หน่อย นี่เอาผักกูดไว้นี่อุ้ยอะไร
นี่มา
เนี่ยคุณผู้ชมไอ้เหลืองๆนี่มันหอมมากนะครับ
ยอดเลยเนี่ย
กลิ่นมันหอมหอมจนฉุนน่ะ
หอมนะ
โอ
อันนี้
้
ลองพอเด้อพอได้มาทำให้เป็นเมนูให้มันจนในกินจนเลี้ยวนะพอดีๆเด้อเนอะมันได้เป็นอย่างไรถ้าห้ามเคยทำก็ได้อย่างกันนะเนี่ยนะ
มันคันนะถ้าไม่รู้เทคนิคนี้ห้าม
อันนี้ถ้าพูดที่นี่มันหมาคัน
บอกเลยว่าห้ามไปกินมั่ว
เมียน
ต้องทำตามเรานะครับก็คือเตือนก่อนถ้าใครแบบไปเห็นดอกเหลืองๆเอาไปทะแกงเอาไปทำอะไรมั่วไม่ได้นะครับมันจะมีเทคนิครอติดตามเลย
ทำตามเลย ได้ มีนะ
อย่างที่พ่อบอกเลยครับเดี๋ยวพ่อจะทำให้ดูตั้งแต่มาเก็บจนกินได้เนาะ
นั่นแหละตอนนี้ครับเทียบบอก
อย่าทำมั่วอันตรายเหมือนกันนะครับดอกบอนเนี่ยนี่ผักกูดเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับมาเดี๋ยวผมช่วยพ่อเด็ดแถวนี้ก่อนโอ้เยอะจริงๆ
โอ้นั่น
พ่อทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
เป็นอย่าง
เฮ้ย
นัก
เนี่ย โอ้โหตาก็ชอบมากเนี่ยคนแถวบ้านชอบกันห้มดเลยเนี่ย
โอ ไปเดินหูว่าดอกหวานโป๊ะโท่คนเข้าอ่ะไปเก็บไปเก็บไปขายโป๊ะโท่
ใช่
ขายดี
แอปดอกบอนนี่ไม่มีใครขายนะครับไม่โอ้โหอยากกินมากไม่มีใครทำขายเลยมันหายากครับ
นี่ก่อน ขายเลย ขายเงินเลยหรือขายบ่อยหรือป่าแอบก่อนนี่
<laughs> ป่าแอปมันหาง่ายไงพ่อพวกปลาพวกหมูนะเดี๋ยวผมดูพ่อดิโอ้มันเป็นช่วงมันจริงเนาะ ช่วงดอกบอนออกนี่มันเป็นช่วงที่
เนี่ยพอถูกเข้าเนี่ย
เห็ดออกด้วยเนาะ
เนี่ย
ช่วงเดียวกันโอ้นี่เน่าแล้วไม่เอาเนาะ
ท้องหน่อมเอา
เนี่ยข้างหน้าพ่อเนี่ย
ไหน เอากระท้องเอากระท้องน่ะ
นี่ อะไรพ่อเฮ้ยบางอันมันก็แบบเน่าไปเลยนะ
เออถ้าทำเอา
มันไม่มีใครรู้หรอกว่าเนี่ยแถวนี้ไม่มีใครมาเก็บเลย
มันไก่ มันมามันไก่รู้
ไกลคนเนาะ นี่อันนี้ยังอ่อนอยู่
ถ้ามันดีถ้ามันป่ามันหมาใหญ่มันมาแค่นี้
ใช่
มันกำลังออกกำลังออก
ข้างหน้าอีกเต็มเลย
เดี๋ยวเมื่อนะ
พ่อเข้าไปข้างในเดี๋ยวผมไปข้างใน นี่เดี๋ยวนี้ไปใส่ของพ่อก่อนเดี๋ยวกลัวลืม เอาใส่รวมกันเลยเดี๋ยวลืม นี่อันนี้ก็เยอะนี่เห็นไหม โอ้โห
โอ้โห
พ่อใครที่แบบดูคลิปเราแล้วเคยกินนะจะรู้เลยว่าของมันเด็ดมากครับ เนี่ย
โอ้หมดเลยเนอะนี่นะ
เหมาะของอร่อย โอ้นี่ พ่อมองไม่เห็นนะเนี่ย
พอดี
โอ้ยพ่อข้างหลังพ่อน่ะ
ไหน
น่ะ
<laughs> ไหนว่าแล้ว โอ้เราหนังก็มีพ่อ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยมีเยอะเลยคุณผู้ชมโอ้ยเยอะมากพ่อ
ฮะ
เอาไปหมดเลยเนาะไปฝากตาด้วยเนาะไปฝากตาไปฝาก
เอาไปหมดแล้ว โอ้
คนที่อยากกินด้วยครับ
ผมไปขายก็นี่
ไปขายเลยเหรอ พ่อจะไปขายเลย
<laughs> ไปซื้อไปซื้อน้องอะไรคือพระเท่ากันเลยอันนี้นะกลิ่นหอมขนาดนี้นะ
หอมหอมจริง
นี่
อ่ะ
มา
นี่
โอ้ย
อันนี้หน้าผมก็มีดูปุ๊บ มันจะดังปักปักอย่างนี้เลย เฮ้ยหนึ่งต้นมันออกหลายดอกเหมือนกันนะพ่อเนี่ย
ถ้ามันออกดีมากอยู่มันออกมาอยู่เรื่อยๆอยู่ ถ้ามันออกนี่มันออกแค่ที่อย่างเงี้ย
เนี่ย
โอ้มันออกมาเห็นละเนี่ย เนี่ย
นี่
อันนี้นะมันออก มันคล้ายๆมัน ของโอนะนี่นะ
แค่ออกคล้ายๆหลีบอลเลยเนาะ
อันนี้นะอันนั้นกลิ่นอันนั้นกลิ่นโบแห้งอันนั้นกลิ่นหอมหน่อยถ้ามันกินนะ
อ่ะ ถ้าเป็นสีเหลืองมันจะมีกลิ่นหน่อยแต่ถ้าแบบว่าไม่มีสีพ่อกลิ่นไม่ค่อยแรง มันจะนุ่มเนาะ
นุ่ม
เออพ่ออันนี้แปลกมากพ่อดูนี่
ไหน
เนี่ย
มันมีปอดเดียว
เฮ้ยเนี่ยหนึ่งต้นมันออกสองดอกพ่อเนี่ย
อ๋อเออนั่นแหละ
เออ อันนี้เด็ดไปเลยแปลกดี
หลับไปหนึ่ง
โอ้ยข้างหน้ามีอีกนู่น
นะ
เต็มเลย
เอาลงได้ไหม
มา
อะไรที่หม
ขอตะกร้าหน่อย
เอาเต็มกุยเลย
เต็มกล้วยเต็มตะกร้าแน่นอน โอ้ยตรงนี้
นั่นลูกใหญ่ขนาดนี้
โอ้จริงๆต้นก็ใหญ่ น้ำโอ้โหน้ำแรงมากครับ น้ำป่า นี่ อันนี้ด้วยนี่กำลังออก
อร่อย
ของหมอกันแล้วนี่กำลังออกครับ เฮ้ยแต่มือแดงๆไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นยางของมันยางบอล นี่ นี่เป็นขุมทรัพย์ความอร่อยเลยตรงเนี้ย
โอ้
โอ้ได้เยอะแล้วพ่อเตรียมตะกร้าเลย โอ้
พอละเอาเลยพอละ
พอแล้วเนาะ ดูคุณผู้ชม
คนอื่นหน่อย
อันนี้ถือว่าได้เยอะมากจริงๆนะครับไม่เคยหาได้โอ้นี่
นี่ ไหนอะไรสักทีล่ะ
เนี่ยพอดูดิ
โอ้โห
ปึ๊บ
พอละไปเห็นคนอื่นมาพ่อนี่
เต็มตะกร้าเลย
โอ้ย
ดู
สุดยอดเลยนี่
ไป
นี่
เรียบร้อย
เราติดตามนะครับตัวในกินพุ่น
นี่พ่อเราติดตามจะทำอะไรให้กิน
เป็นอย่างไร รสชาติมันเป็นอย่างไรแล้วก็เขาติดทำอะไรแล้วมันให้มันกินได้อ่ะมันมีวิธีมันอยู่
ครับโหได้เยอะมาก
เขาว่าตั้งกินหมูอยู่มันจะตั้งกินเฮานี่แหละ <laughs> หมูก็กินนะ
ดอกบอนเหรอ
เดี๋ยวหมูแล้วมันธรรมชาติแล้วเนาะ
นะ ตอนกลับนะครับแวะเอานี่ด้วยต้นผักกูดเอาไปปลูกเนาะปลูกที่สวนแถว
เอาเนี่ยไป
บ้านนะครับ
เอากลับบ้านก่อนกลับ
ไปโอ้ยพ่อเหลือนี่หน่อย
ไหน
นู่น ขาเดินกลับก็มองเห็นไหม
นี่
เนี่ยใต้ใบนี่เลย อ๋อนั่นแหละ
อ๋อนี่กะ โอ้
ขนาดเราดูดีแล้วนะ
ฮะ
ไปงั้นก็เดี๋ยวเดินทางกลับกันนะพ่อเนาะ
กลับก่อน
มาเจอกันอีกทีตอนทำดอกบอนนะครับว่าจะทำยังไงกินก็รอติดตามเก็บนี่ไปฝากแม่ด้วยครับเดี๋ยวไว้ติดตามกันนะครับผมโอ้มารอบนี้หลายอย่างเลยครับ สวัสดีครับมาเจอบ้านชมทุ่งครับผมคลิปนี้ต่อจากเมื่อวานที่เราไปหาดอกบอนนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เป็นไงละเมื่อวานไม่ได้ทำครับฝนตกว่าโอ้ยเตรียมแล้วเหรอ
เก็บละ <coughs> ตรงน้ำก่อน
อุ้ย
นี่
ต้มน้ำอ๋อจะเอาต้มดอกใช่ไหม
นี่กะ
อุ้ยพ่อยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเป็นนั่นแหละ
โอ้ยเต็มตะกร้าครับโอ้นี่
สุดยอดเลย
อันนี้ให้เดานี่หน่อไม้ดอง
นั่นแหละ
มันต้องมีนะครับหน่อไม้ดองเนี่ยใส่กับดอกบอน
ดอกวัด
นี่คือวัตถุดิบสำคัญอย่างหนึ่งนะความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองนั่นแหละ
เอาเปรี้ยวหน่อยนะ
ที่จะทำให้ตัวเนี้ยไม่คันนะ
นั่นแหละ โอ้โห
ป่าที่ดูเลยพ่อ ปึ๊บ โอ
โอ้โห้
ยไม่ทำหมดของพ่อเยอะมากเนี่ย
โอ้เยอะขนาดทำหมกเก่งเลยก็โป๊กอ่ะ
เอาเดี๋ยวไปฝากตาหน่อยไปฝากตาฝากแม่
แล้ว ดอกสองเอปอละ
โอ้เยอะจริงๆครับไม่หาไม่ค่อยได้เยอะขนาดนี้นะ
เยอะกะ โอ้
ลองคิดดูดิ
สุดยอดเลย
ต้นบอนใหญ่ๆหนึ่งต้นน่ะมันมีแค่หนึ่งดอกเงี้ยหนึ่งดอกหรือสองดอกบางต้นรู้สึกมีสองดอกนะเนี่ยมันไม่มีไม่เยอะนะครับ
เอาอย่างห่อไก่มันอ่ะเอานั่นออกเนี่ย
ไกล อ๋อดอกมันนี่เนาะ
อันนี้เอาออกนะ
ดอกนี้ต้องออกนะครับ
อันนี้เอาออกเอาออกนั่นเนี่ยเอา
เมื่อกี้ครับคือถ่ายไปแล้ว
ผ่าน
<laughs> ตั้งแต่ตอนคัดตอนอะไรแต่ว่า ไม่ได้ ไม่ก็เลยไม่มีนะครับเมมพอดีเมมมันไม่เข้านะครับผมก็เดี๋ยวถ่ายใหม่ก็คืออันนี้เราจะแบ่งไว้ ไปบ้านนะครับ
ที่บ้าน
ก็เป็นกองเลยนี่ที่เราจะทำวันนี้นะ
ตาชอบมาเลย
โอ้โหเมื่อกี้คัดถ่ายอย่างดีเลยเดี๋ยวเอาให้ดูนี่หน่อยอันนี้คือพ่อว่าเหมือนอะไรนะ
ลูกปืน
ลูกปืนลูกกระสุนนะครับเหมือนจริงแต่พ่อไก่เนาะไก่บอนไก่ดอกบอนนะครับเรียกไก่นะโอ้โหเมื่อกี้คุยกันไปยาวเลยเรื่องนี้แต่ว่าไม่ได้บันทึกนะครับจบเลยนี่ไก่ออกมาจากไหนพ่อเดี๋ยวเอาให้ดูหน่อยตรงนู้นมีอะไร
เหมือนนะ หอไก่บอน ไก่หลอกบอน นี่ อันเนี้ย
นี่
ออกมาจากเนี่ย
ไก่มันอยู่ในนี้นี่
นี่อันนี้นะ
เนี่ย มันอยู่ตรงโคลนมันครับเหมือนเกสรมันนะครับ
นี่
นี่จะเป็นอย่างนี้
นี่แหละ
โอ้อันนี้สีเหลืองบางอันสีเหลืองบางสีขาวนั่นน่ะ
มัน
ถ้ามันแก่สีเหลืองเนาะ
กี่ เป็นสีขาวเลย
ถ้ามันแก่สีเหลือง
หนูเป็นสีขาว
ถ้ามัน อ่อนอยู่เป็นสีขาว
นี่
ไก่มัน
เป็นออกมานี่นะนี่นี่นะ
อันนี้ต้องออกนะครับตัวนี้ตัวคันเลยนะ
ออกอะ ตัวในตัว
พอแล้วมั้ง พอละเอาเนี่ยพอเดี๋ยวไปเอามาเรื่อยๆเดี๋ยวนี่
พอละ
ต้องออกนะครับ ปึ๊บนี่ ไก่ หรือเกสรมันนะครับ อันนี้ เนี่ย
โอ้โหโอ้
กลิ่นนี่แบบสุดยอดคุณผู้ชม
มันหอมนี่เนอะ
อันเนี้ยกลิ่นมันหอมกว่าดอกมันอีกนะดอกมันป่าที่เราเดินขี่รถผ่านหรือเดินผ่านเราบอกหอมแล้วนะ
นั่นก็หอม
แต่อันนี้กลิ่นแรงกว่าอีกถ้าผ่านนี่รู้เลยเป็นดอกบอนถ้าใครเคยกินนะครับ
รู้เลยอะ ไม่ได้หาหมอกบอลออกแล้วเนอะเนี่ย
หาเลย
โอ
ปึ๊บนี่
้
วันนี้นี่สุดยอดเลย
เตรียมเลยเนอะ ลาบเตรียมเขียงไว้วันนี้
อันนี้เอาแลกกับไอ้ลาบนี่ไม่ยอมแลกกันเนี่ย
ไม่เอา เอาดอกนี่ก่อน
เอาดอกนี่ก่อนเพราะลาบมันหากินง่ายครับ
นี่
แต่อันนี้คือหาซื้อไม่ได้เลยต้องหามาทำเองเอาลงน้ำเลยนี่ไม่ล้างนะครับ
ไม่ล้าง
ได้มายังไงก็อย่างนั้นเลยเอาละครับปึ๊บ
นี่ครับไปนะ
ต้มในน้ำร้อนแบบนี้นะครับขั้นตอนเนี้ยดูดีๆนะครับวิธีทำนะใครอยากเอาไปทำตามหรือจะเอาไปกินเนาะ
แม่น
ถ้าทำไม่ถูกวิธีนี่มันคันได้นะครับต้องดูทุกขั้นตอนนะครับอย่าข้ามนะที่สำคัญต้องมีหน่อไม้ดองหรือความเปรี้ยวนะถ้าไม่มีหน่อไม้ดองก็เอาไอ้มะนาวก็ได้
นี่แหละ มะนาวก็ได้
ขั้นแรกนะครับต้มน้ำก่อนอันนี้พ่อจะต้มสัก2น้ำนะครับแล้วจะต้มอีกนานๆเลยเดี๋ยวคอยดูครับติดตามไปเรื่อยๆนี่ต้มก่อนเนาะ
ต้ม ตอนแรกในห่อน้ำโพดก่อนก็ใส่
ก็คือครั้งแรกเอานะเอาหม้อลงไฟให้น้ำเดือดค่อยเอาดอกบอนใส่นะครับ แล้วก็กดแบบนี้ ดูสีน้ำคุณผู้ชม
นี่ นี่นี่
สีน้ำเริ่มแบบ
นี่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 
เหลืองอ่องหลองอันนี้น้ำคันน้ำอะไรมัน
นี่ เอาออกไว้ก่อนเลย
ออกจะเปลี่ยนน้ำนะครับ
เปลี่ยนน้ำนะ
แป๊บเดียวเนี่ยมันจะนุ่มมากแล้วเนี่ย นี่ ปึ๊บ โธ่
หอมเลยหอมจริงนะ
หอมเลยอันนี้ยังไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะหลก
ไม่ใช่อย่างนี้กินไม่ได้นะต้องต้มอีกน้ำหนึ่งนะครับเป็นอาหารไทยใหญ่เนาะ
ถ้าใหญ่นะเนี่ยโอ้อ่านนะ
อาหารไทยใหญ่ ภาคเหนือจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นใครทำกินแต่ไม่แน่ใจว่าทำกินหรือเปล่า นี่คืออาหารไทยใหญ่โบราณเลยนะครับมันได้ความหอมได้ความนุ่มครับอันนี้กินไม่ได้นะตายนะเนี่ย
อันนี้นะ
ยาอันตรายมากคันคอเลยเนี่ย
คันคอยับๆเนี่ยนะ ไปทิ้งก่อนนี่นะ
เทน้ำทิ้งก่อนนะครับ นี่เอาเรียงใหม่สวยๆเนี่ยต้องค่อยๆนะครับ
ค่อยนะ
เนี่ยไม่ใช่ทำกินง่ายนะครับแต่ก็อร่อยนะทำเสร็จออกมา เรียงสวยๆหน่อไม้นี่รอบสุดท้ายนะครับ
รอบสุดท้าย
ยังไม่ได้ใส่หน่อไม้ ดู โอ้ยร้อนมาก บึ๊บ เรียงกันอย่างนี้
เอา
ลวกอีกทีหนึ่งนี่ใส่ตองครับรอบนี้
ลงกำ นี่
เปิดน้ำลงมาหน่อยปึ๊บนี่
ถึงไม่ดังลงคนนี้มาหนึ่ง
ตองนี่คือกันไว้เวลายกนะครับคือมันจะนิ่มมาก แล้วมาต้มไว้อีกครับอีกสักหน่อย5
ดีไหม
นาที 10 นาทีก็ว่ากันเดี๋ยวเราออกแล้วก็จะใส่โอ้ยเดือดดีมากเลย
ให้หน่อย นั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ได้ไหมพ่อนะ
บอกว่านะเดี๋ยวก่อนนะ นี่เอาน้ำออกก่อนนะ โทษพอน้ำมันเนาะ
น้ำยังนี่อยู่เลย
เอาวะ ไปไป
ปึ๊บ
โอ
โอ้้
ย
ย มารอบต่อไปใส่หน่อไม้ครับมาดูกัน
หน่อไม้ทำไมโอ้ยมา
มา
ทำไมหน่อนะครับ
พระเอกของเรา ดอกนี่เป็นนางเอกแล้วกันต้องมีพระเอกนะครับไม่มีไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าไม่มีพระเอกนี่ก็เอาพระรองก็คือมะนาว
มะนาว
โอ้ยวันนี้พ่อทำไว้กี่วันแล้วเนี่ย
อันในมือนะเนอะเป็นติดเปล่าเนี่ยเอาเปรี้ยวๆนะพอเนี่ย
ถ้าจะใส่นี่ต้องเปรี้ยวๆนะครับหน่อไม้ดอง
เปรี้ยว ถ้ามีหน่อเปรี้ยวก็มะนาว นี่
เอาน้ำหน่ออย่างนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บพอแล้วมั้ง
โอ้ โอ้พอละนักคือหนึ่งกึ่งว่านะมันใหญ่ขนาดนี้นะพอ
หมดแล้ว หน่อมันไม่ยุบนะครับ
โอ้โห
ลองก้นหม้อ
นี่ฉันนั่งเดียวนะ
นี่ปรุงรสตอนนี้เลยครับผม
เอาเกลือเอาชูรส
ชูรส ง่ายๆครับไม่ยุ่งยากเกลือชูรสเนาะสองอย่าง
เนี่ยนะเกลือนะครับ
หน่อไม้ดองต้องเปรี้ยวนะครับสำคัญเลย
ไม่ดองเอาเปรี้ยวนะ พอกินกัน
อันนี้แหละขั้นตอนสำคัญเลยต้องระวังนะครับ
นี่ เลี้ยงอีกนะ
เรียงไว้สวยๆเพราะมันจะเละเลยนะครับเราจะต้มจนมันเละเลยเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าเกิดเราไม่ระวังมันจะตักไม่ได้มันจะไม่เป็นชิ้นสวยนะครับ
นี่ ผมเลี้ยงอีนะ
เรียงปิดหน้ามันเลยนะครับ
ปิดหน้าหน่อเลยอ่ะโอ้โธ่นี่
มันนิ่มแล้วนะครับเนี่ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลย รึบ ร้อนแล้วเนี่ย
เยอะขนาดนั้นเนี่ยเคยใส่ขนาดนี้นะดอกนะ
ปกติไม่ได้ใส่ดอกเยอะขนาดนี้ครับอันนี้ทำโชว์คุณผู้ชมนะ
ดอกมันมีนักอ่ะ โอ้สุดยอดเลยนะขนาดเนี้ย
มันเราไปเจอแหล่งมันด้วยครับ
นั่นแหละ
มันได้เยอะ
เตือเข้าไปได้หน่อยเดียวเนาะมันมีนักอันนี้โทษ
ครับ ต้มไว้ให้น้ำแห้งนะครับก่อนที่เราจะเอาไปทำขั้นตอนต่อไป
ต่อไปหลายขั้นตอนอยู่นะนี่ครับเรียบร้อยเลย
ต้มรอกันก่อนครับ
เดือดละเดือดละ
กลิ่นก็ยังหอมดอกบอนอยู่นะครับ
หอมก้า
อันนี้ก็ปล่อยให้น้ำแห้งเนาะ
ไปนั่นให้ก่อน
ระหว่างนี้ก็นี่ครับเตรียมเครื่องกัน เดี๋ยวบอกเครื่องก่อนมีอะไรที่จะใส่บ้างมีกระเทียมเนาะกระเทียมนี่ใส่เยอะเลยนะพริกสด
เจม พริกสด
แล้วก็นี่
กลมกวขาว
กอมก้อขาวหรือใบแมงลักนะครับ
อิ่มคิม
อิมคิมภาษาไทยใหญ่ภาษาอีสานก็ผักอีตูมีหลายชื่อนะครับ เตรียมตองไว้
นี่
เราคุยกันว่าจะทำ3ห่อ
สามห่อสามห่อ มาเลยครับ
นี่คุณผู้ชมต้องรอน้ำแห้งแบบนี้เลยนะ
นี่นะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยล่ะ
โอเคเนี่ยคือดอกบอนมันจะนิ่มเลยนะครับ
นี่
เอาเยอะหน่อยพ่อเยอะหน่อยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มาเลย
อ่ะปึ๊บ เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นดอกไม้ดอง
นั่นแหละ
ข้างบนดอกบอนนี่ครับ ปึ๊บเอาเลยวะ
นี่หัวนี้นี่ชั้นนี้
ปึ๊บโอ้โหนี่ห่อใหญ่เลย
โอ้ท่อ
นี่
นี่แหละ
ปึ๊บ
โอ้ท่อนี่
นี่สวยงาม
โอ้ เดี๋ยวเลยปวดหัวมันนี่นะ นี่
ใหญ่เลยครับปึ๊บ
โอ้โท่
บุ้ม
โอ้ท่อ สุดท้ายนี่ครับใช่ไหม
ผัก แมงลัก
แบบยังรักแบบยังรัก
ใบแมงลักใส่ข้างบนแบบนี้
ผมเลยเอาเลย
ช่วยกันครับ ปึ๊บ โอ้มันหอมนะครับมันโอ้มันเข้ากับหน่อไม้ดองไง
เข้ากันเข้ากันอันนั้นพริกก่อนเนอะพริกนะ
ต่อไป พริกสดครับตามด้วยกระเทียมหั่น
พริก
ใส่กระเทียมหั่นลงไป นี่ห่อสุดท้ายครับ
สุดยอดเลย
คือน้ำลายได้กินได้กินน้ำลาย ถ้าไปแอปอย่างเงี้ยครับมันจะได้กลิ่นแอปอีก
กินตวง
มันเพิ่มความหอมเข้ามาอีกกลิ่นตอง ปึ๊บ
นี่
หนึ่งห่อโอ้ยมันร้อนไง
เอาเรื่องกัน
อันนี้ห่อสุดท้ายครับมาระหว่างพ่อห่อเดี๋ยวผมไปเอาเหล็กย่างเรามาก่อน
แม่เอาเรียกกันมาฟังเลย
ใส่นี่เลย
เอา
ไปลงเลยเนาะ
ลงเลยอะมา
แอปดอกบอน ห่อใหญ่ยักษ์ครับ
อันนี้ใส่กลางเนาะมีอะไรนี่
เอาเลย
นี่บ่
อะไรครับ
นี่
มา
ครับโอ้โหมันลังไฟเลย
ก่อไฟย่างไปอย่างเดียวครับตอนนี้กลับด้านกันสักหน่อยครับ
เอาแอบอีนะหอมนั่นเลยเริ่มหอมนั่นนะ
กินมันออกกินใบตองครับ
กินหอมกันนะ
ปึ๊บเอ้ยเอ้ย โอ
นี่เราแอบไปเรื่อย้ๆนะ
แอปไปเรื่อยๆกลับไปกลับมาเนาะ
นะคะ
ค่อยๆกลับด้านนะครับ
นี่
นี่รอดู
โอ้ท่อ
สุกมาหน้าตาจะเป็นยังไง แอบด้านนี้ต่อไป ไฟลุกก็ไม่เป็นไรครับใช้ตะแกรงใช้เหล็กใช้แผ่นเหล็กแบบนี้
ไม่เป็นไร อันนี้เขาท่าหน่อย
มาเดี๋ยวมาเจอกันตอนสุกแล้วพ่อเนาะ
ก็ชุกอะนี่ครับมันมีอย่างนี้นี่แหละ
มาครับแอบไปเรื่อยๆก่อนโอเค
แอบไปเรื่อยๆกะหอมขนาดนี้
กลิ่นนี้หอมเลยอันนี้เรากลับด้านไปหลายรอบแล้วนะครับ
หลายรอบนะนี่
นี่
อันนี้ตั้งหนาเนี่ย
มันต้องแบบค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆย่างไปเนาะค่อยๆแอบไป
มันก็ย่างแล้วกะ
ได้แล้วพ่อ
นี่ ได้ละทุก
แบนแต่แล้วเนี่ย
เอาละ
เดี๋ยวเราไปแกะดูกันอุ้ยร้อนเนี่ยร้อน
ร้อนนะ
ปึ๊บ หมดเลยเนาะ
หมดเลย
แต่น่าจะกินไม่หมดครับ โอ้ยร้อนๆเลย ใหม่ๆใหม่ๆปึ๊บ
เท่า มาขนาดนี้
พร้อมที่จะแก่แล้วพ่อเดี๋ยวห่อนี้เนาะ
มาเลยมาเลย โอ้โหนี่กะไม่ใหญ่นิดหน่อย มา
กรอบๆเลย
นี่ตอง
ต้มหลายน้ำแล้วก็มาย่างมาแอปอีกนะครับ
โอ้ หลายเนี่ยหลายเนี่ยโอ้โหนี่หอมขนาดหอมขนาด
ปึ๊บปึ๊บ เป็นยังไงเป็นยังไงอุ้ยโอ้นี่ไง
นี่
นี่ยังเป็นดอกแบบ เรียงสวยงาม โอ
นี่
้
โอ้โทนี่
นี่
นี่
ไปปิดซองหน่อยครับ
โอ้มันหอมเลย โอ้โทษเหรอ
ยอดโอ้ยดูไอมันพุ่งเนี่ย
สุดยอดเลย
หอมมาก กินอะไรเลย
น้ำลายเลยอะ
กลิ่นนี่โอ้โหหอมมากมาคำแรกครับ
มา โอ้โห
ต้องกุยกับข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
คำแรกครับ จัดเลย
มา นี่
โอ้โหดู
โอ้
ดอกมันนุ่มมากเลยนะดูดิ
มันนุ่มนะ โอ้เอาละครับนี่
กินน้ำลายแล้ว
เรียบร้อยลองจิ้มนะครับเอาละครับเนี่ย
คำแรกคือ ผมรู้รสชาติเลย มันจะหอมครับความเปรี้ยวหน่อยนุ่ม กินกับข้าวเหนียวนี่เข้ามาก
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด มันนุ่มมันหอมนี่ชุดยอดเลยนะ
นี่แหละ
โอ้โห
โอ้ คุ้มค่าไหมคุ้มค่า
กุ้มอ่ะกุ้มนะนี่นะ
ไปเอาไกลหน่อยแต่ว่า
โอ้อันนี้นะ ถ้าอยากได้100 บาทผมเชื่อนี่
มันร้อยซื้อจริงอันนี้
นะสุดยอดเลยเนอะ
ร้อยถือว่าถูกเลยนะสำหรับผมนี่ไม่ใช่ว่ามีตังค์เหลืออะไรคือมันหากินยากครับ
อันเนี้ยพอบอกว่าตอนไปเก็บตอนไปทำตอนไปกินเอาสูตรปอนอะไรนะ
ได้ไม่คันเนาะ
ไล่ ไม่คัน
แต่อย่าทำมั่วนะครับนี่เตือนเลยต้องทำตามสูตรเป๊ะๆนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ถ้าที่อื่นมีสูตรอื่นก็แล้วแต่ถ้าไม่เคยกินนี่ต้องทำตามสูตรดีๆครับ
นี่ หน่อในเฮืองเปรี้ยวนะ
ครับใช่ หน่อต้องเปรี้ยวไม่หน่อไม้ดองไม่ค่อยเปรี้ยวต้องเพิ่มมะนาว หรือว่าไม่มีหน่อไม้ดองก็มะนาวอย่างเดียวก็ได้แต่ต้องเปรี้ยวครับมันจะตัดความคันความอะไรอย่างนี้นะ
หอม แล้วก็ได้ ชุดยอดเลยเนอะโอ้ท้อมา กับข้าวเหนียว
สะใจ
พอ
โอ้โหเนี่ยหน่อไม้ดองเข้าเลย
โอ้ นมไม่กล้ามั้ง
<laughs> มันต้องกินกับข้าวเหนียวนะข้าวสวยก็ได้อยู่แต่ข้าวเหนียวเข้าสุดครับ
ได้
นี่ใบแมงลักครับ
แบบนั้นนะมันเข้ากันในความเนอะ
ของเราน่าจะแอปไหม้ไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่ครับ
ได้ก่อน
นิดหน่อยจริงๆไม่ต้องไหม้ขนาดนี้ก็ได้ครับถ้าไปแอปนะ
นั่นแหละ
มาไม่ไหวแล้วครับไปนั่งกินด้วยแล้ว หอมๆอีกคำไหมพ่ออีกคำอ่ะแอปเดียวนี่ก็เหลือแล้วครับ โอ้
โอ้โหนี่มันต้องเอะ
ย อร่อยจริงนะคุณผู้ชมไม่ได้โม้นะครับ
หมดเนอะ
เพิ่มความเผ็ดก็พริกหน่อย มาครับมาครับ
ครับ
มันหอมมาก นี่ อือหือ
เหมาะ
หน่อไม้เปรี้ยวดีครับ ไม่ต้องกลัวคันเลย แมงลักอีกเข้า ไม่มีความคันเลยเนาะ
ไม่คัน
อันนี้จริงๆนะครับถ้าทำไม่เป็นอ่ะ หรือว่าทำผิดสูตรทำอะไรอย่างเงี้ยความเปรี้ยวไม่ถึงอ่ะมันจะคัน มันจะคันในคอเลย ยิบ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 เลย คือถ้าอยู่กับธรรมชาตินะครับอยู่ชนบทเงี้ย มันจะหากินกับป่าอะไรเป็นเนาะ
มันออกนั้นออกหลอกออกธรรมชาติแล้วเนาะมาถึงเวลามันอยากนะ นี่แหละ
อาหารตามฤดูกาลเนี่ย ไม่ใช่เวลามันก็ไม่ออกอ่ะ
นั่นไง ทำใจเวลาก็เอายอดเอาหลีมันอ่ะ
ยอดอ่อน
แอบก็มันถึงมันหอมเต้านี่นะครับ
ยอดอ่อนมันหลีมันนี่คือมันนุ่ม มันจะไม่หอม อันนี้มันกลิ่นหอม แล้วมาเข้ากับหน่อไม้ดองโอ้แปลกเหมือนกัน ใครคิดคนแรกเนาะ อาหารไทยใหญ่นะครับ ไม่ต้องมีเนื้อมีปลาเลยเลย เนาะ
มีเนื้อมีปลา มีกาเกลือของปลานั่นแหละใช่ละ หล่อนั่นแหละ
ของปลาก็คือชูรสนะครับ
จริงหลวงก็หอมดอกบอนหมด
ใช่ ดอกบอนเนี่ยปีหนึ่งออกหนึ่งครั้งไม่รู้ออกตลอดออกเป็นช่วง
ออกช่วงนี้กันช่วงนี้เราบอกไป
ปีละครั้งเหรอ
เหลือครั้งถ้าออกพรรษามันมีละ เริ่มน้อยลงละ
อ๋อมันมีช่วงในพรรษา ผมว่ามาพร้อมกับเห็ดเลย เห็ดก็ออกช่วงนี้เนาะ
ช่วงเนี้ย
เมนูนี้มันเปลืองข้าว กินเปล่าๆก็ไม่เข้านะต้องแบบมีข้าวหน่อย เมนูกินข้าวเยอะ <laughs> พ่อไหนไว้ผมขอเอากลับแป๊บนึง
บอกอะไรไปแล้ว
นี่เนาะ
อะไรไปบ้าง
แต่มีดอกอยู่มีดอกไปให้ทำอีกแต่นี่พร้อมกินเลย
จริงๆแล้วเดี๋ยวก็อร่อยเรื่อง
ครับ
นี่มันเลยก็ได้เนี่ย
ใช่ นี่จิ้มนิดเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย
ข้าวน้อยเดียวก็อร่อยเหมือนข้าวนักอ่ะ
เหรอ
<laughs> งเสียง
เมนูที่เราทำเนี่ยครับบางคนอาจจะไม่อร่อยนะเอาไปทำตามอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะไม่ชอบเนาะเพราะไม่ได้กินมาตั้งแต่เด็กอะเนาะแต่เราคือผมอะผมกินแต่เด็กพ่อก็เคยมากินแต่เด็กเงี้ยเมนูเงี้ยอันเนี้ยก็สมัยปู่ทวดอะไรทำให้พ่อกินเนาะแต่ผมก็มากินสมัยพ่อเงี้ยพ่อทำให้กินเงี้ย
เมื่อบ่อายุ17 18ได้หมอทำเนอะ
ครับ
ทำมาเปลี่ยนแต่ว่าเขาจำไปที่บ่มีทำอ่ะ
ครับ อืม
เอาเฉยแล้ว โนส้มเนี่ย จำได้อยู่ ถ้าไปนาไปอย่างมา พอเก็บแบบวันๆเนี่ย
เราก็จำเนาะถ้าได้กินมันนี่ก็
นั่นแหละนั่นแหละ
นึกถึงเลยอยากทำเลย
หมอดีนะนี่นะ
ไอ้ตรงๆเนาะถ้าไปหาซื้อกินอ่ะแอป200ซื้ออยู่
ถ้าเขากินมาเที่ยงเขาแอบไปนะไม่บนขาบนไผ่เนี่ยสามารถมันเป็นหยัง
อืม
ระบูดนะ
ครับ
เนี่ย
เราไปกินหมูกระทะทีก็200-300แล้วมันหากินง่ายด้วยสำหรับผมนะคือยอมซื้อกินอ่ะ
นี่ครับปิดท้ายแล้วนะ
มัน แต่ถ้าเราหาได้แล้วมาทำเองก็ไม่ซื้อทำกินเองดีกว่า200ก็แพงอยู่ถ้าทำเองได้นะถ้ามีนะแต่ถ้าหาอะไรไม่ได้แล้วทำเองก็ไม่ได้อย่างงี้ก็ยอมซื้ออยู่ก็อยากกินครับ ไปหาแล้วก็มาทำให้ดูถ้าใครอยากทำกินตามนะครับแนะนำว่าต้องทำตามทุกขั้นตอนนะ
นั่นแหละ นั่นแหละทั้งอันนะ
มันคันมันอันตรายนะครับถ้ากินมั่วนะถ้าทำแบบผมกับพ่อเนี่ยคือมันกินได้มันไม่คัน
ได้ไม่คัน
เราก็ไม่รู้เนาะคนสมัยก่อนเขาพาเรามากินอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตาม
นั่นแหละ
แต่เขาเน้นบอกว่ามันต้องเปรี้ยวๆนะครับโอเควันนี้ก็มานี่นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแอปดอกหวานนะครับ
แอปดอกบอล โอ้โหเหลืออีก 2แอปอีก
มันเหมาะขนาดเลยนี่ เดี๋ยวไปส่งไปที่บ้านแอปนะครับ
เอา ส่งไว้ที่บ้าน